สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับครูวิเปิ้ลกันอีกเช่นเดิมนะคะ นักเรียนครูนะคะสอนในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในส่วนของอธิบายเพิ่มเติมความรู้นะคะ ในเรื่องของชาติของเรานั่นเองค่ะ พร้อมกันได้ยังคะถ้าพร้อมกันแล้วเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ อธิบายเพิ่มเติมความรู้นะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ หยิบหนังสือภาษาพาทีขึ้นมานะคะ แล้วก็เปิดหน้า 196 นั่นเองค่ะ เปิดหน้า 196 นะคะ เปิดได้ยังคะเปิดกันแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันเลยนะคะ นักเรียน อธิบายเพิ่มเติมความรู้ สังเกตและอ่านคำที่มีสระไม่มีตัวสะกดและมีตัวสะกดนะคะนักเรียนเห็นตาราง3ช่องนี้ไหมเห็นใช่ไหมคะช่องแรกจะเป็นในเรื่องของรูปสระนะคะ ต่อไปไม่มีตัวสะกดแล้วก็มีตัวสะกดนะคะ ช่องแรกรูปสระอานะคะ ไม่มีตัวสะกด มา ว่า มีตัวสะกดนะคะ มาก ว่าน ต่อไปนะคะเป็นสระอิ ติ สิ ติง สิน สระอี มี ที มีน ทีน สระอึ ตึ หึ ตึง หึง สระอุ ยุ ผุ ยุง หุย สระอู ดู ปู ดูด ปูน สระเอ เท เฮ เอง แบน สระแอ แล แพ แบ่ง แล้ว สระโอ โบ โจ โลก โดน สระเอือ เรือ เมื่อ เพื่อน เหลือย สระเอีย เสีย เคีย เรียก เลี้ยง สระอ ขอ พ่อ กอด ร้อน ยากไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะลูก แบบฝึกหัดสำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนในชั่วโมงที่ 4 นะคะ ให้นักเรียนนะคะ อ่านหนังสือรายวิชาพื้นฐานภาษาไทยนะคะ ชุดภาษาพาทีเรื่องชาติของเรานะคะ หน้า 196 นะคะ นักเรียนก็คือหน้าที่เราอ่านกันไปเมื่อสักครู่นี้นี่เองนะคะ และให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดลงในสมุดนั่นเองค่ะ ครูก็จะให้ตารางแบบนี้มานะคะ ให้นักเรียนนะคะ ลอกตารางแบบนี้นะคะ ลงไปในสมุดนะคะ มีทั้งหมดจำนวน 13 ข้อนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างข้อที่ 1 กันนะคะ นักเรียน ข้อที่ 1 นะคะ รูปสระอา คำที่ไม่มีตัวสะกดที่ผสมด้วยสระอานะคะ ตัวอย่างเช่นคำว่ากาคำว่าปา ต่อไปเมื่อมีตัวสะกดนะคะ เช่นคำว่ายายคำว่าตามนะคะ ข้อ 2 ถึงข้อ 13 ให้นักเรียนฝึกหัดทำด้วยตนเองนะคะ ไม่ยากเลย ลองฝึกหัดทำกันดูนะคะลูก ต่อไปนะคะ ในหนังสือภาษาพาทีนะคะ หน้า 197 นะคะ รูปสระไม่มีตัวสะกด สระอำ คำ น้ำ สระไอไม้ม้วน ใจ ใส สระไอไม้มลาย ไป ได้ สระเอา เรา เข้า สังเกตรูปสระที่เปลี่ยนแปลง รูปสระที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ กะ ตะ ผะ หะ คะ พะ สระอะ ใช้รูปสระอะนะคะ ต่อไปรูปสระที่มีตัวสะกดนะคะ กัน ตัด ผัก หัน คัน พัก สระอะ เปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศนะคะ นักเรียน หน้าถัดไปนะคะ หน้า 198 นะคะ รูปสระที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ สระอือนะคะ จือ ตือ สือ ชื่อ คือ มือ สระอือ ใช้รูปสระอือนะคะ ต่อไปนะคะ รูปสระที่มีตัวสะกดนะคะ จืด ตื้น สืบ ชื่น คืน มืด สระอือ ใช้รูปสระอือนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นสระเอะนะคะ เกะ เต เค เฮ เม เละอันนี้ก็คือเป็นสระเอะใช้รูปสระเอะนะคะ ต่อไป เก็บ เค็ม เข็น เห็ด เม็ด เล็ก สระเอะ เปลี่ยนรูปเป็นอะไรคะ มีสระเอกับไม้ไต่คูนะคะ รูปแบบนี้ด้านบนแบบนี้นะคะเขาเรียกว่าไม้ไต่คูนะคะ นักเรียน ต่อไปสระเอะนะคะ เกะ แปะ เค เช เยะ เละ สระเอะใช้รูปสระเอะค่ะ เกร้น เข็ง เย็บ สระเอะเปลี่ยนรูปเป็นอะไรคะมีสระเอกับไม้ไต่คูอยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ หน้าถัดไปค่ะหน้าที่199นะคะ รูปสระที่ไม่มีตัวสะกดนะคะเป็นสระเออนะคะเพอเปอเดอเขอเกอเถอเบอ เจอสระเออใช้รูปเออค่ะ รูปสระที่มีตัวสะกดนะคะ เพิงเปิงเดินเขินเกิดเถิดเบิกเจิมสระเออเปลี่ยนรูปเป็นสระเอกับมีสระเอด้านบนนะคะ เกยเอยเฉยเผยเขยเสยเคยเลยเงยเนยสระเออมียอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะใช้รูปสระเอนะคะ หน้าถัดไปค่ะหน้าที่200นะคะรูปสระที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ สระโอนะคะ เกาะ เบาะ ชอเลาะ ทอ หอ ซอเงาะสระโอใช้รูปสระโอนะคะ รูปสระที่มีตัวสะกดนะคะบล็อกช็อกล็อกสระ อเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คูแล้วก็มีออ่างนะคะนักเรียนต่อไปสระโอ โจโป โดโบโฮโฮโคโลสระโอใช้รูปสระโอนะคะ จงปนดกบนฝนหุกคบลมสระโอไม่มีรูปสระปรากฏนะคะก็คือจะไม่ปรากฏรูปสระโอแต่ยังออกเสียงสระโอนะคะ ต่อไปเป็นในส่วนของสระอัวค่ะ กัว ปัว ขัว นัว คัว บัว อัว รัวสระอัวใช้รูปอัวค่ะ อวน ปวง ขวด นวด ควบ บวก อวย รวมสระอัวใช้รูปวอแหวนนะคะ สำหรับแบบฝึกหัดชั่วโมงที่5นะคะนักเรียนให้นักเรียนนะคะอ่านในเรื่องของชาติของเรานะคะหน้าที่197จนถึงหน้าที่200ก็คือเนื้อเรื่องเนื้อหาในส่วนของเนื้อหาที่เรากำลังอ่านไปเมื่อสักครู่นี้นี่เองนะคะนักเรียนจากนั้นให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดลงในสมุดนะคะ ให้นักเรียนนะคะลอกตารางแบบนี้นะคะ ลงในสมุดนะคะเดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันนะคะ ข้อที่1รูปสระอำไม่มีตัวสะกดนะคะเช่นคำว่ายำคำว่าตำนะคะ ข้อ2ข้อ3ข้อ4นักเรียนทำเอาเองนะคะนักเรียนลองฝึกหัดทำกันดูนะคะถ้าคำไหนนักเรียนนึกไม่ได้นึก คิดไม่ออกนะคะก็ให้นักเรียนนะคะเปิดดูในหนังสือภาษาพาทีได้นะคะมีคำเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ต่อไปนะคะตารางที่2นะคะก็จะเป็นในส่วนของข้อที่5ถึงข้อที่12นะคะอันนี้ก็จะเพิ่มไม่มีตัวสะกดกับมีตัวสะกดมานะคะเดี๋ยวมาดูตัวอย่างของคุณครูกันนะคะข้อที่5นะคะรูปสระอะนะคะไม่มีตัวสะกดนะคะเช่นคำว่ากะ คำว่าค่ะ ต่อไปนะคะมีตัวสะกดนะคะเช่นคำว่าปันคำว่ากัดนะคะ ส่วนข้อที่6ถึงข้อที่12ให้นักเรียนฝึกหัดทำด้วยตนเองนะคะนักเรียนไม่ยากเลยค่ะ ค่ะสำหรับคาบภาษาไทยนะคะก็มี เพียงแค่นี้นะคะก็คือจะให้นักเรียนนะคะทบทวนในเรื่องของรูปสระนั่นเองค่ะว่ามีตัวสะกดไม่มีตัวสะกดแบบนี้ค่ะนักเรียนไม่ยากเลยค่ะแล้วก็ให้ฝึกหัดอ่านหนังสือกันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ